สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงแบบ Timeless ที่สามารถเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ในหัวข้อเตรียมต้อนรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มารับพลังงานดีๆ กลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกก็พอ หรืออะไรที่ดีก็รับกลับไป แต่ถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก 8 ดาบ 6 ไม้เท้านะคะ King of Cups Page of Swords Ace of Pentacles 3 ไม้เท้านะคะ Emperor 7 ถ้วย Ace of Wands แล้วก็ใบสุดท้าย Wheel of Fortune สำหรับใครนะที่ตอนนี้อาจจะติดขัดนะหรือมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้อดทนนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะหรืออาจจะมีปัญหาต่างๆที่คุณต้องเผชิญนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆและจงเชื่อว่านะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้เสมอนะคะนะท่องให้ขึ้นใจเลยว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วเมื่อคุณนะสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาในช่วงนี้ไปได้ มันก็จะมีสิ่งดีๆมากมายรอคอยคุณอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะหรือสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมันกำลังที่จะดีขึ้นนะกำลังเติบโตหรือทำให้คุณก้าวหน้าแล้วก็จะคว้านะสิ่งที่คุณต้องการมาเป็นของคุณได้นะคะ ชีวิตมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันแต่สุดท้ายแล้วนะคุณก็จะสามารถผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคนะมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน เราก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะปรับตัวนะก็จะผ่านพ้นได้อยู่เสมอนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคุณก็จะนำพาตัวคุณไปสู่นะที่ที่มันดีมากขึ้นนะคะ มีดวงของการได้รับชัยชนะด้วยชัยชนะที่มันอาจจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะจะได้อะไรมาสักอย่างนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่มากพอนะชัยชนะก็จะเป็นของคุณได้ เป็นดวงชะตาที่อยู่เหนือคู่แข่งนะคะ แข่งขันอะไรนะมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะได้รางวัลนะได้รับคำชื่นชมยินดีหรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็อาจจะต้องเจองานยากนะเจองานหนัก แต่ สิ่งที่ยากมันจะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าความสำเร็จที่มีเพิ่มขึ้น คุณอาจจะรู้สึกเครียดกดดันนะกับงานที่ทำอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ ใจเย็นๆค่อยๆลงมือทำใช้สติในการนำพาแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เต็มที่นะสุดท้ายแล้วคุณสามารถปิดจ็อบได้นะทำสำเร็จดีแบบเกินความคาดหมายด้วยนะคะเนี่ยได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะนะเหมือนคุณจะได้รับหน้าที่หรือได้ตำแหน่งด้วยนะคะ ได้ตำแหน่งงานที่สูงส่งได้เป็นผู้นำนะมีอำนาจในการสั่งการอำนาจในการตัดสินใจนะในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น อาจจะมี ผู้ใหญ่ใจดีคอย support คอยส่งเสริม หรือให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณก็ได้นะคะ ใครที่แนะนำเราสอนเรานะขอให้เราน้อมรับด้วยความยินดี ข้อคิดดีๆ บางทีเราสามารถนำมาปรับใช้นะกับการทำงานของเราในปัจจุบันได้นะคะ หรือถ้ายังไม่สามารถจะนำมาทำประโยชน์อะไรได้ ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะดังนั้นทุกๆคำติชม ทุกๆคำแนะนำต่างๆ ก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดีนะคะ ในบางสถานการณ์เราก็อาจจะต้อง เย็นให้พอหรือต้องลดอีโก้ตัวเองลงบ้าง ก็จะทำให้คุณได้ค้นพบสิ่งดีๆนะได้เจอความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคุณจะได้รับโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต โอกาสดีนะโอกาสนาทีทองที่น้อยคนนักจะได้รับนะคะ อาจจะหมายถึงการได้รับสิทธิพิเศษนะได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณ ได้พิสูจน์ความสามารถได้แสดง ศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานก็ได้นะคะโอกาสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ที่จะมีเพิ่มขึ้นนะมีไพ่1เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนโตนะที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถมาจากการทำงานสำเร็จนะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาใช้จ่ายมาลงทุนหรือมาใช้หนี้ก็ได้นะคะนะเรื่องการเงินนี่ค่อนข้างดีมากๆก็จะหาเงินได้มากขึ้นหยิบจับอะไรช่วงนี้นะดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดโชคลาภทางการเงินกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะดังนั้นก็ขอให้ขยันทำงาน กอบโกยเงินให้มากๆเพราะว่าเป็นจังหวะการทำเงินที่ดีที่จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งนะดวงการเงินมันก็มีขึ้นมีลงสลับกันไปในยามที่เราหาเงินได้เยอะนะก็ เก็บออมเอาไว้บ้างเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะแล้วก็อย่าเหลิงกับคำทำนายมากเกินไปนะไม่ใช่ว่าพอบอกว่าหาเงินได้มากก็ขี้เกียจไม่ทำงานนะเรายิ่งต้องขยันนะทำงานให้มากขึ้นเพื่อเก็บเงินเอาไว้ให้มากๆนะเอาไว้ใช้จ่ายในยามลำบากหรือเอาไว้ใช้ใน ใช้ซื้อในสิ่งที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณได้นะคะเป็นราศีนะที่กำลังจะเติบโตก้าวหน้าในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเพิ่งเริ่มต้นนะบุกเบิกทำสิ่งนั้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะซึ่งพลังงานจากไพ่ก็จะบ่งบอกได้ว่าสิ่งที่คุณทำกำลังจะส่งผลดีนะกำลังที่จะเข้าที่เข้าทางลงตัวหรือเป็นช่วงที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวนะสิ่งนั้นอยู่ก็ได้นะคะนะกำลังตอบแทนเรื่องของรายได้หรือเรื่องของผลประโยชน์ที่ดีมากๆแล้วก็มีไพ่ Emperor ด้วยนะความสูงส่งหรือเรื่องของ การได้สร้างอำนาจบารมีนะคะอาจจะได้รับภาวะความเป็นผู้นำได้ทำงานใหญ่งานสำคัญหรือได้รู้จักกับคนใหญ่คนโตคนที่มีอำนาจบารมีที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคุณสามารถที่จะพึ่งพาเขาเหล่านั้นได้มีปัญหาอะไรนะก็สามารถไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีหรืออาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเราก็ได้นะคะนะก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูมีผู้ใหญ่มาเอ็นดูเราเมตตาเราให้โอกาสที่ดีกับเรามากมายก็ขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะไปมาลาไหว้มันก็จะยิ่งสร้างเสน่ห์นะทำให้เราเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะนะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตมันก็จะหลุดพ้นออกไปนะคะนะเหมือนกับว่าชีวิตจากที่แย่อยู่ก็จะค่อยๆพลิกกลับมาดีขึ้นเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยหรือคุณ เริ่มที่จะเข้าใจนะกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเริ่มที่จะปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะเริ่มที่จะ no สน no care นะกับสิ่งที่มัน อาจจะเป็นพลังงานด้านลบที่คุณ อยากจะหลุดพ้นจากสิ่งนั้นก็ได้หรืออาจจะตัดคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะสามารถที่จะ กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะทำตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณกลับมารักตัวเองหรือทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมากขึ้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะเหมือนคุณ รู้จักการสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณนะแล้วก็จะนำพาไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็โดดเด่นในการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆหากคุณมีความคิดมีไอเดียนะที่จะลงมือทำคิดอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือทำด้วย ความมุ่งมั่นตั้งใจการเริ่มต้นใหม่มันมักจะยากเสมอแต่มันก็ไม่เกินความสามารถถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างนะคะนะก่อนที่จะได้ดีนะก็อย่างที่บอกไปว่าต้องเหนื่อยก่อนนะคะอาจจะมีบททดสอบมากมายเข้ามาในชีวิตขอให้เรามีความใจสู้นะอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆอย่าไปสนใจกับคำพูดด้านลบที่มันอาจจะทำให้ลดทอนกำลังใจของตัวเราได้นะคะก็จงมั่นใจในความสามารถมั่นใจในศักยภาพของตัวคุณนะอย่าให้สิ่งที่มันไม่ดีมากีดกั้นความสำเร็จของเราได้นะก็ขอให้ มั่นคงจริงจังนะกับสิ่งที่ทำแล้วก็มองหาเป้าหมายใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะพัฒนาตัวเองนะก็จะนำพาโอกาสดีๆมากมายเข้ามาหาตัวคุณเรื่องความรักสำหรับ ชาวราศีเมถุนถ้าเป็น ความรักของคนมีคู่นะคะก็จะดูสดใสนะมีความสุข สามารถที่จะ รักกันมากขึ้นหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันก็ได้อาจจะช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินนะเพื่อซื้อทรัพย์สินร่วมกันหรือไม่ก็อาจจะวางแผนมีลูกมีบุตรก็ได้เป็นความรักที่ดูจะมั่นคงมากขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นคู่รักที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานก็ดูสดใสนะมีความสุขต่างเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมามากขึ้นนะคะ ก็จะเหมือนเข้าอกเข้าใจกันหรือสามารถปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นด้วยก็ขอให้ ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆคนรักกันนะมีความรักให้กันอย่างเดียวไม่ได้นะก็ต้อง ใส่ใจดูแล take care กันนะก็จะทำให้เป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะส่วนความรักของคนโสดนะที่เห็นเด่นๆเลยก็จะมีคนใหม่ๆนะคะเข้ามาให้ได้ศึกษานะนิสัยใจคออยู่เรื่อยๆอาจจะเป็นที่ปรึกษานะกันและกันก่อนก็ได้นะคะเหมือนเป็นเพื่อนคุยกันนะเหมือนคุยกันถูกคอรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอเหมือน บุพเพสันนิวาสกำลังจะนำพานะคนที่ใช่คนที่ถูกใจเข้ามาได้พบเจอยังไงก็มีสติเรื่องของความรักด้วยนะคะก็ค่อยๆดูกันไปอย่าไปใจร้อน บางทีแรกๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูดีหมดนะคะแต่พอคบกันไปนานๆนะต่างคนก็อาจจะเปิดเผย ในนิสัยด้านไม่ดีออกมาก็ได้นะถ้า ปรับความเข้าใจกันได้หรือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลงตัวนะเข้าใจกันก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าใจร้อนเรื่องของความรักก็จะทำให้คุณได้เจอรักที่ดีนะอาจจะเป็นรักแท้ที่คุณเฝ้ารอคอยก็ได้นะคะก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุนขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ